สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Grip เจ เอส วัน Master เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้รถลูกค้านะครับ Ford Next Gen Ranger นะครับ เข้ามาอัปเกรดช่วงล่างกับเรานะครับ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นโช้ค Profender Mono สองจุดศูนย์ นะครับ โช้ค Profender Mono สองจุดศูนย์ ก็จะตามชื่อเลยนะครับ ก็จะเป็นโช้ค mono เนาะแล้วก็จะเป็นแก๊สกึ่งน้ำมันนะครับ โช้ค mono เนี่ยมันก็มีข้อดีเกี่ยวกับการช่วยเรื่องการระบายความร้อนนะครับลดอาการโช้ค fade ก็ขับกันได้ยาวๆก็นุ่มหนึบตลอดทุกเส้นทางเลยนะครับวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นทั้งหน้าและหลังนะครับเป็น mono สองจุดศูนย์ แล้วก็จะให้เราจัดทรงให้ด้วย ตัวโช้คหน้าก็จะเป็น strut ปรับเกลียว ส่วนโช้คหลังก็จะเป็นโช้ค mono นะครับเป็น upside down เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันเลยครับ ก็ตั้งศูนย์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็การเช็ค fitment นะครับเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าต้องการยกหน้าขึ้นเราก็จัดให้เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับในการอัปเกรดช่วงล่างนะครับ โดยเฉพาะโช้คไม่ว่าจะเป็นโช้ค Profender หรือ วาย เอส นะครับก็สามารถเข้ามาที่ เจ เอส วัน Master ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อปรึกษาสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่ Grip เจ เอส วัน Master ในทุกช่องทางเลยสำหรับ อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับขอบคุณครับ